คืนเลี้ยงผี ผิดพิธีบรรพบุรุษ สงกรานต์ที่สกลนครปีนี้ อากาศร้อนระอุราวกับจะแผดเผาทุกสรรพสิ่ง ทว่าในวันที่ 14 เมษายนของทุกปี ทุกครัวเรือนต่างขะมักเขม้นปัดกวาดบ้านเรือนจนสะอาดตา สำรับกับข้าวคาวหวานชั้นเลิศถูกจัดวางไว้กลางชานบ้านอย่างประณีต เพื่อรอเวลาสำคัญ การเลี้ยงผีบรรพบุรุษ และบรรยากาศในวันนี้ มันเยือกเย็นอย่างประหลาด จำไว้นะมังกร พอ 1 ทุ่มตรงทุกคนต้องเข้าห้องนอน ห้ามเปิดประตูออกมาเด็ดขาด ไม่ว่าได้ยินเสียงอะไร ห้ามดู ยายกำชับด้วยแววตาที่สงบนิ่งแต่แฝงความนัย กฎของหมู่บ้านนั้นเรียบง่ายทว่าเด็ดขาด เมื่ออาทิตย์ลับแสง บรรพบุรุษจะกลับมารับส่วนบุญที่ลูกหลานจัดเตรียมไว้ให้ ความเงียบสงัดเข้าครอบงำหมู่บ้านในทันที ทุกบ้านมืดสนิทราวกับที่รกร้าง แต่แล้วกลางดึกนั้น ความปวดมวนในท้องก็จู่โจมมังกรอย่างรุนแรง เขาพยายามข่มตานอน ทว่าความทรมานกลับบีบคั้นเกินจะต้านทานไหว ยาย ผมไม่ไหวแล้วยาย มังกรกระซิบเสียงพร่า อย่าไป มันจะผิดกฎ ยายรั้งแขนไว้แน่น ทว่าสุดท้ายแรงผลักดันจากภายในก็ทำให้เขาตัดสินใจเอื้อมมือไปเปิดประตู แกลก เสียงบานไม้ลั่นท่ามกลางความสงัด มังกรชะงักงัน ลมหายใจคล้ายจะหยุดนิ่ง ภาพตรงหน้าคือร่างของญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว นั่งล้อมวงกันอยู่อย่างพร้อมหน้าบนชานบ้านที่เคยว่างเปล่า ใบหน้าเหล่านั้นนิ่งเฉย เย็นชา และไร้แวว แต่ทันทีที่เสียงประตูรบกวนความเงียบ ดวงตานับสิบคู่กลับหันขวับมามองที่เขาเป็นจุดเดียว ใบหน้าที่เคยเรียบเฉย บิดเบี้ยวด้วยความโกรธแค้น ปากที่เคยขยับกินของไหว้หยักลึกด้วยความอาฆาตที่ถูกรบกวน มังกรยืนตัวแข็งทื่อ เลือดในกายเยือกแข็งคล้ายจะหยุดไหล เขาไม่คิดถึงห้องน้ำอีกต่อไป เท้าเรียวรีบพาตัวเองวิ่งหนีออกจากบ้านเพื่อเร้นกายจากสายตาเหล่านั้น ทว่าเมื่อก้าวพ้นรั้วบ้านของ ความสยองขวัญกลับยิ่งทวีคูณ ขบวนเงาสลัวของบรรพบุรุษนับร้อยกำลังเคลื่อนตัวอย่างช้าๆ มุ่งหน้าสู่ป่าช้าท้ายหมู่บ้าน และในวินาทีนั้นเอง ทุกร่างในขบวนกลับหยุดนิ่ง แล้วค่อยๆ บิดคอ หันมามองมังกรอย่างไร้วิญญาณ มังกรออกตัววิ่งหนีสุดชีวิต หัวใจเต้นรัวคล้ายจะทะลุออกมานอกอก ความมืดและความสยดสยองไล่หลังมาติดๆจนเขาแทบสิ้นสติ ก่อนที่ความกลัวสุดขีดจะฉุดกระชากเขาให้ตื่นขึ้นมาสู่ความจริงที่หอบเหนื่อย เขากวาดสายตามองรอบห้อง ที่แท้ก็แค่ความฝัน ในจังหวะเดียวกัน เสียงนาฬิกาปลุกก็ดังแผดขึ้น บ่งบอกว่าได้เวลาอาบน้ำแต่งตัวเพื่อไปเผชิญกับโลกแห่งความจริงอีกครั้ง